ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะอิ๋วจะพาเพื่อนๆมาปลูกกะหล่ำปีกันค่ะเพื่อนๆหน้าหนาวนี้ ปลูกกะหล่ำปี เพื่อนๆที่ นอกจากจะเอาไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือนแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปชอบเซลฟี่นะคะกะหล่ำปีเนี่ยเป็นผักที่ถ่ายรูป ขึ้นมากสวยมากนะคะ <laughs> ตามเท่าที่อิ๋วปลูกบรอกโคลี่นี่ใบยังไม่สวยเท่านะคะ ถ้าเป็นกะหล่ำปีนี่ ใบเขาจะสวยเหมือนกุหลาบเนาะเพื่อนๆมันจะสวยอันนี้บรอกโคลี่นะคะ เพื่อนอิ๋วให้ดูกำลังออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะใส่ไว้เพื่อนๆที่เคยติดตามอิ๋วมาตลอดนะคะ เพาะใส่ในถุงข้าวนะคะ ถุงข้าว ขนาด5 กิโลนะคะ ถ้าเป็นกระถางก็คงจะสักประมาณสัก6 ถึง 8 นิ้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมจะได้กินแล้วค่ะ อึดใจนึงค่ะ อีกสักเกือบเดือนนะคะ ถึงจะกินได้ค่ะ จะไม่งามเท่ากับลงดินนะคะ เพราะว่ารากเขาไปได้ไม่ไกลมากนักอะค่ะ ก็เต็มที่ความสามารถเราได้เท่านี้เนาะเราอยู่ในเมืองได้เอาเท่านี้ก็ภูมิใจแล้วล่ะนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะอิ๋วจะมาให้ความรู้เรื่องการปลูกกะหล่ำปีกับเพื่อนๆกันนะคะ เพราะว่าอิ๋วทำออกมาได้แล้วในหลาย ๆ รุ่นแล้วนะคะเนี่ยค่ะที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ คือสำเร็จแล้ว แล้วก็จะหยุดเพียงแค่นี้ เพราะว่ามัน ขยายไซส์ได้ อันนี้มัน 8 นิ้วแล้วนะคะ คือ 8 นิ้วนี่ใหญ่สุดแล้วค่ะนี่เท่ากับที่ปลูกบรอกโคลีนี่เห็นไหมคะคือรอวันเจริญเติบโตรอวันที่เขาห่อหัวอย่างเดียวเลย อันนี้คือไซส์สุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามผลงานอิ๋วมาตลอดจะรู้ว่าอิ๋วจะเพาะจากเริ่มแรกแล้วก็ค่อยๆขยายขนาดถุงไปเรื่อยๆนะคะ จะมาจบถุงสุดท้ายที่ถุงใหญ่ขนาดไซส์ประมาณนี้นะคะ อันนี้ 8 นิ้วนี่สำหรับบรอกโคลี่ กะหล่ำปีผักกาดขาว อะไรล่ะ พริกหรือมะเขือก็ได้นะคะสำหรับพืชที่รากยาวๆนะคะ ที่อิ๋วปลูก แต่สำหรับพวกไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้ เพื่อนๆไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะเนี่ยอย่าง อิ๋วกินใกล้จะหมดแล้วอย่างนี้นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยเอาเป็นแบบถุงสั้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ8 นิ้วเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีขนาดสั้นกับขนาดยาวนะคะ เนี่ยคะน้าเห็ดหอมนี่ก็ ขนาดสั้นก็ได้ เพราะว่ารากเขาไม่ต้องหยั่งลึกมากนะคะ แต่ว่าไอตัวบรอกโคลี่ บรอกโคลีหรือกะหล่ำปีมันจะ ต้นเขาจะใหญ่นะคะ ใบกลางกว้างมากนะคะ แล้วก็มีความสูงนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ไซส์สั้น ก็ได้อยู่ แต่ว่าเวลามันมีลมกรรโชกมี เวลาเรารดน้ำหรืออะไรเนี่ยมันจะโค่นได้ง่ายค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นถุงไซส์ใหญ่อย่างนี้ ความหนักความเนี่ยมันความถ่วงนะคะ ความถ่วงน้ำหนักมันจะดีกว่านะคะ เนี่ย อิ๋วเลยจบที่ไซส์ 8 นิ้วนะคะ อันนี้คือผักกาดขาวเนาะ เนี่ยค่ะ ไซส์เดียวกันนะคะ อิ๋วเคยบอกเพื่อนๆแล้วนั่นน่ะไออันนั้นคือมะเขือ อันนี้ก็ไซส์เดียวกันนะคะ เคยบอกเพื่อนๆแล้วว่า ราคาของถุงดำ จะอยู่ที่กิโลละ 80 บาทนะคะ ของมหาสารคาม อยู่ในห้างใหญ่อยู่จำได้ว่ามัน 70 กว่าบาทนะคะ แต่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ยนะคะ เนี่ยอยู่ไปซื้อมาใหม่แหละเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ค่ะ เราไปถ้าเราใช้น้อยเราก็ไปขอซื้อเขา20 บาทครึ่งโลอะไรเนี่ยก็ได้นะคะเนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆมันจะจุดินเยอะมากเพื่อนๆต้อง เพราะมันเป็นขนาดใหญ่เนาะก็เหมือนเรานั่นน่ะจะเปลืองสักหน่อย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคือไซส์สุดท้ายนะคะ แต่ว่าการเพาะกระหล่ำปีเพื่อนๆอิ๋วเคยเอาให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะว่าอิ๋วเพาะ อันนี้รุ่นนี้กระหล่ำปีเนี่ยคือจะเป็นพืชที่แบบว่าเขาจะหวงเม็ดนิดนึง จะไม่เหมือนพวกคะน้านะคะจะไม่เหมือนคะน้าหรือกวางตุ้งฮ่องเต้จะ10 บาทนี่จะได้เม็ดเยอะมากๆ เป็นพันๆเม็ดนะคะ เป็นหลักพันเม็ดเนี่ยปลูกกันไม่หวาดไม่ไหวนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้เพื่อนๆอิ๋วกินไปหลายรุ่นแล้วนะคะ10 บาทนี่ยังไม่หมดเลยนี่ยังได้อีกตั้ง2รุ่นนะ เนี่ยยังเยอะอยู่เลยนะคะ แต่ว่ากระหล่ำปีเนี่ยก็10 บาทเหมือนกัน แต่ว่าอิ๋วนับดูแล้วได้ประมาณสัก20 ต้น 20 หรือ 30 ต้นนะคะเพื่อนๆได้เยอะอยู่เหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะ ตามที่เห็นเนี่ย ก็คือ อันนั้นไซส์แรกนะคะเพาะพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเพาะพร้อมกัน แต่ว่า ความใหญ่โตความ ขยายใหญ่ของใบ ขยายใหญ่ของราก มันจะอยู่ที่ ขนาดของถุงนะคะ ตามที่อิ๋วเคยอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ถ้าเรายังใส่ถุงเล็กอยู่รากก็ยังหากินได้ไม่ไกล ปริมาณการ ให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรเนี่ยก็จะน้อยๆไม่ได้เยอะเท่าถุงใหญ่นะคะ การกลางของใบการเจริญเติบโตก็จะช้ากว่าในที่ถุงใหญ่ที่เขาสามารถหากินได้ไกลๆนะคะ หากินได้ไกลๆลากออกไปได้ไกล เขาแข็งแรงเขาก็จะผลิตใบออกได้เยอะ แล้วก็ผลิตต้นขึ้นได้สูงใหญ่ได้ไวๆเนี่ยแบบนี้ค่ะมีบ้านหลังโตก็กินนอนอยู่สบายก็ นอนตีพุงกินนะคะ ก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอยู่เล็กก็อยู่ไปตามอัตภาพเงี้ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้โตไวเพื่อนๆก็รีบขยายนะคะ สาเหตุที่เราต้องทำหลายๆไซส์เพราะว่าเรื่องของถุงเนี่ย ในกรณีที่แบบว่ายังเล็กๆอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้าเราไปใส่ในถุงใหญ่เลยเนี่ย ธรรมชาติของพวกปลูกในถุงหรือปลูกในกระถางนะคะ เราใส่ปุ๋ยเข้าไปเวลาลด ปุ๋ยแร่ธาตุอะไรต่างๆเขาจะไหลออกตามรูใช่ไหมคะเขาจะมีรูระบายน้ำอยู่เนาะเขาก็จะไหลออกหมดนะคะ แล้วบางทีเขากินได้ไม่หมดอ่ะมันจะเป็นการเปลืองปุ๋ยเปล่าๆกินได้ไม่ทัน ลดลงไปก็ไหลออกลดลงไปก็ไหลออกเพราะว่ารากเขายังมีปริมาณน้อยอยู่กินได้น้อยอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็คือ ลดลงไปเขาก็ยังขังอยู่เพราะว่าเนื้อดินเนื้ออะไรที่เขาดูดซับดินซับปุ๋ยอะไรเนี่ยไว้ได้เยอะอยู่เขาก็จะยังคงอยู่แล้วก็กินได้เต็มที่เขาเพราะรากเขาเยอะเขาก็ดูดเข้าไปได้เยอะๆใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าต้นยังเล็กอยู่รากยังมีกระจิ๊ดเดียวถ้าเราไปใส่อันใหญ่ ปุ๋ยก็ไหลออกทิ้งเปล่าๆต้นไม้ก็ไม่ได้รับนิดหน่อยนะคะมันก็เป็นการสิ้นเปลืองปุ๋ยเปล่าๆเพราะฉะนั้นเราอิ๋วถึงได้พาเพื่อนๆทำหลายๆรุ่นนะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราปลูกไม่ทัน ไอ้รุ่นที่ยังเล็กอยู่เราใส่ในไซส์เล็กอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการสตาร์ฟไว้นะคะ เราก็จะกินรุ่นที่เราพร้อมกินก่อนนะคะพร้อมกินรุ่นใหญ่ให้หมดรุ่นก่อนแล้วเราค่อยเอาถุงเล็กมาขยายใหญ่ใหม่นะคะเราจะมีผักกินหมุนวนต่อเนื่องนะคะตามที่อิ๋วเคยอธิบายเพื่อนๆฟังนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหตุผลจริงๆก็คือการประหยัดปุ๋ยนะคะ รากมีนิดเดียวก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำให้แค่นิดเดียวนะคะก็จะไม่เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ สำหรับการเพาะนะคะ ในหน้าหนาวนี้ เพื่อนๆสามารถเพาะลงที่ไหนก็ได้ฝากกับตามต้นอื่นๆแปลงอื่นๆได้เลยขอแค่แบบว่าให้เขามีแสง เพียงพอ ในการสังเคราะห์แสงให้เขางอกขึ้นมาได้เงี้ยค่ะก็พอแล้วในสำหรับในหน้าหนาวนี้นะคะ ไม่เหมือนกับหน้าฝนกับหน้าแล้งนะคะที่เราจะต้องหาภาชนะเพาะที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างของอิ๋วนี่คือเนี่ยอิ๋วเพาะลงในแปลงผักบุ้งแปลงมะเขือเทศแปลงกวางตุ้งฮ่องเต้แปลง กวางตุ้งดอกประมาณนี้ค่ะนี่เห็นไหมคะอิ๋วเพาะ นี่ค่ะ เพาะไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหมคะเขากำลังขึ้นแต่อันนี้จะเป็นคะน้านะคะอยู่ที่บ้านชอบกินคะน้านะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นพริกที่ ลูกมันเน่านกมันกัดกินมันอะไรล่ะอิ๋วก็จะเอามาทิ้งลงในแปลงให้เขางอกขึ้นแล้วก็จะเอาเม็ดเข้าไป เอาต้นเข้ามาปลูกนะคะเนี่ยก็ทิ้งไปเนี่ยให้เขาเกิดขึ้นเองนะคะเห็นไหมคะ สำหรับกะหล่ำปี เพาะเหมือนกันกับคะน้านะคะ ก็โรยลงไปแล้วก็กบนะคะ ต้องกบด้วยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวมดมันจะหามไป เดี๋ยวเพื่อนๆว่ามันไม่งอกอีกนะคะ กบซะหน่อยไม่ต้องกบลึกมากนะคะ พอได้สองใบ สองใบแล้วก็มีแล้วสัก 4-5 วันก็จะมีใบจริงขึ้นมาโผล่ขึ้นมาสักใบสองใบ เพื่อนๆก็จิ้มออกไปเพาะใส่ในถุงดำได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเอามาใส่ในนี้เลยก็ได้ ถ้าเกิดว่า ไม่ต้องการใช้เนื้อที่ก็ปล่อยให้เขาแบบ ใหญ่เท่านี้เลย แล้วค่อยไปปลูกก็ได้นะคะ แต่ว่าของอิ๋วเนี่ยอิ๋วจะชอบเป็นแบบว่าเอาได้สองใบแล้วก็มีใบจริงนิดหน่อยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ อิ๋วจะมาจิ้มใส่ในถุง เราจะเตรียมดิน ดินนี่คืออิ๋วใช้ดินเดียวกันเลย ตั้งแต่แรกเริ่มเพาะเลยนะคะ ก็คือดินที่อิ๋วเคยพาเพื่อนๆผสมอะค่ะ จะใส่ไว้ในถุงเนี่ยค่ะ พร้อมเมื่อไหร่เราก็มาจิ้มเสียบได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ อันอย่างพวกนี้อันนี้ตัวอย่างนี่คือพริกนะคะ อิ๋วเอาไปลงไว้ในแปลงนู่นไอ้ต้นหอมนะคะเมื่อวานนี้อิ๋วจิ้มเอาเขามาลงนะคะ ตอนช่วงนี้อิ๋วยังคุมพรางแสงให้เขาอยู่ 3 วันแล้วอิ๋วก็จะปล่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอมีใบจริงขึ้นมาเท่านี้เพื่อนๆสามารถจิ้มออกมาได้เลยนะคะ แล้วเขาจะไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ เขาจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอา รอให้เขาโตแล้ว ให้เขาใบจริงขึ้นเยอะแยะอย่างนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆถ้ามือใหม่ก็จะยากสักนิดนึงมันจะเหี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะใจเสียนะคะ ก็จิ้มออกมา ก็ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ใครก็ปลูกได้ ใครก็ปลูกงามนะคะ ของอิ๋วนี่ถ้าเป็น สำหรับกะหล่ำปีอิ๋วจะทำแค่2รุ่นนะคะ คือจิ้มจากตรงนี้แล้วก็มาใส่ถุงดำนี่นะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆสังเกตอันนี้อิ๋วใส่ถุง4นิ้วเลยค่ะ ใส่ถุง4นิ้วเลย เพราะว่า กะหล่ำปีเรามีแค่20กว่าต้น เราไม่ได้มีเยอะแยะเหมือนพวกกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ที่จะทำหลายๆรุ่น กวางตุ้งฮ่องเต้อยู่ใส่2นิ้ว4นิ้ว แล้วก็มา6นิ้ว แล้วก็มา8นิ้ว หลายละลอกเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเยอะแยะเหลือเกินนะคะอิ๋วก็เลยทำกินเป็นหลายๆรุ่น แต่กะหล่ำปีเราจะมีแค่20กว่าต้นนะคะ20กว่าต้นอิ๋วก็เลยแบ่งแค่2ระลอกนะคะ ก็คือจาก จิ้มออกมาจากแปลงนะคะ ก็อิ๋วก็มาใส่เป็น4นิ้วเลยนะคะ แล้วพอเขาโตได้เท่านี้อิ๋วถึงก็เอาไปเปลี่ยนเป็น8นิ้วตรงโน้นเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เพาะพร้อมกันนะคะ อันนี้คือเพาะพร้อมกันเลย เอาออกมาจากซองพร้อมกันเลย แต่ว่า ความแตกต่างอันนี้อยู่ในถุงขนาด4นิ้วนะคะ พอ4นิ้วอิ๋วไปเปลี่ยนเป็น8นิ้ว แล้วอิ๋วก็เพิ่มปุ๋ย ให้ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะคะ ที่อิ๋วเคยบอกเพื่อนๆน่ะ ปุ๋ยเกล็ดสีเขียวๆนะคะ เอาละลายน้ำลดนะคะ ให้ทางใบเขาทุก 3 วัน 5 วันนะคะ แล้วก็น้ำหมักปลา แล้วก็อะไรล่ะ น้ำหมักขี้วัวค่ะ ราดสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ใบจะกางไวมากนะคะ เพื่อนๆดูความแตกต่างเลย ห่างกันแค่1สัปดาห์นะคะ เนี่ยอันนี้รากเขายังไปได้ไม่เยอะ เพราะว่าอิ๋วจำกัดให้เขาอยู่แค่วงแคบแค่4นิ้วนะคะ ความแตกต่าง พอได้ไปอยู่บ้านหลังใหญ่ดูสิคะเขาก็สนุกสนานในเรื่องการกินค่ะ เพื่อนๆนึกภาพตามนั้นเลยนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นปัญหาของอิ๋วละทีนี้มันจะวางถี่อย่างนี้ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆอิ๋วต้องกุ้มใจอยู่ต้องไปหาที่วางนะคะ เพราะว่าแต่ละต้นกระหล่ำปีจะใหญ่ออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะใช้เนื้อที่เยอะมากนะคะอิ๋วถึงไม่พอเยอะ ซองเดียวก็แบบไม่ไหวแล้ว ทีนี้ก็เลยเอาไปไว้หน้าบ้านเดี๋ยวอิ๋วจะพาไปดูที่อยู่หน้าบ้านนะคะ ต้องย้ายไปอยู่หน้าบ้านแล้วเพราะว่ามันต้องได้รับแสง และอีกอย่างนี้ดูเพาะมะเขือไว้อีกมะเขือนี่ก็ต้องการแสงสูงสุดเหมือนกันค่ะ แสง100%นะคะสำหรับมะเขือ ถ้าอยู่ในที่ร่มเขาจะเป็นโรคนะคะ คือซองหนึ่ง10 บาทนี่ได้เยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆอยากเชียร์ให้เพื่อนๆหา มาเพาะเองไม่ต้องไปซื้อเบี้ยเขานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมอยู่ริมถนนเลย นี่ค่ะ อันนี้คือรุ่นเดียวกันเลย เนี่ยมันต้องตั้งห่างแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตั้งถี่ไม่ได้เลยปลูกถี่ๆแบบไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้อย่างนี้ไม่ได้เพราะกวางตุ้งฮ่องเต้นี่จะใช้เวลาแค่1 เดือนกว่าๆเราก็จะเก็บกินได้เลยนะคะแต่เจ้าตัวนี้จะอยู่กับเรา จากวันเพาะถึงวันเก็บเกี่ยวในร่วม3 เดือนนะคะ นั่น เปลืองเนื้อที่มากๆนะคะแต่ว่าเนี่ยแล้วอีกอย่างเขาต้องการแสงแล้ว ในบ้านของอิวแสงไม่พอต้องหอบหิ้วเขาออกมาเนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวต้องได้รื้อไปถึงนู่นสายยางก็ไม่ถึงซะด้วยอะค่ะ เนี่ยเป็นปัญหาสำหรับกะหล่ำปีบรอกโคลี่ผักกาดขาวพวกที่ลำต้นใหญ่ๆ ใช้เนื้อที่เยอะๆกินแสงเยอะๆเนี่ยเป็นปัญหาเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อย เพื่อนๆก็ถ้าจะปลูกแค่เซลฟี่เฉยๆเพื่อนๆก็ เพาะเอานิดเดียวก็พอค่ะ นับเม็ดเพาะเท่าที่เราปลูกได้ก็พอนะคะ เพราะว่า ในซองเขาเขียนว่าอัตราการงอก98% แต่ว่าพองอกออกมาจริงอิ๋วนับดูแล้วมันขึ้นมา 100% เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็นับดูดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาขึ้นมาแล้วมันก็เสียดาย แล้วก็สงสารเขาด้วยถ้าเราไม่มีที่ปลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าปลูกถี่เกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องละเพราะว่า ต้นใหญ่ขนาดนั้นอะเนื้อที่จะเยอะมากอะค่ะ สำหรับเรื่องโรคเรื่องแมลง กะหล่ำปีจะมีปัญหาเนี่ยแหละค่ะช่วงเล็กๆเนี่ยแหละช่วงเล็กๆที่เราจะต้องดูแลเรื่องเพลี้ยเรื่องหนอนนะคะเดินสำรวจทุกเช้านะคะเช้าเช้าเช้าทุกเช้ามาสังเกตดูถ้ามีขี้หนอนขึ้น ขี้หนอนอยู่ตรงต้นไหนหาตัวให้เจอนะคะถ้าไม่เจอที่ลำต้นอยู่ใต้ใบประมาณนี้ก็เขี่ยเขี่ยดูที่ผิวของดินนะคะเปิดหาดูทุกใบเลย ถ้าเจอขี้หนอนนะคะเห็นเป็นลักษณะเป็นใบพุนๆเนี่ยเป็นใบพุนๆแบบนี้ค่ะมันจะต้องมีตัวนะคะถ้ามีขี้ใหม่ๆถ้าหาที่ต้นไม่เจอแล้วก็เขี่ยๆดูที่ เนี่ยบางทีมันก็นอนตัวอ้วนตัวกลมอยู่ตาม ผิวดินนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้แปลงเรารกนะคะเราจะได้ควานหา ศัตรูพืชของเราได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาห่อแล้วนะคะเขาเริ่มห่อใบกลางเริ่มห่อแล้วทีนี้ก็จะไม่เป็นปัญหาแหละสำหรับกะหล่ำปีนะคะจะมีปัญหานี่แหละช่วงเล็กๆเนี่ยแหละค่ะช่วงเล็กๆไปถึงโตถึงไซส์โน้นนะคะ ถ้าโตขนาดนั้นแล้วก็จบกันไปเลยนะคะรอเก็บผลผลิตอย่างเดียวนะคะสำหรับกะหล่ำปีนะ ลำบากดูแลแต่ช่วงแรกๆก็นั้นแหละ เช้าเดินสำรวจก็เป็นใช้ได้นะคะ ปุ๋ยเคมีเพื่อนๆถ้าไม่มีปุ๋ย อินทรีย์ไม่ได้อะไรอินทรีย์มากมายใช้ในเมืองนี่เราหาอินทรีย์ยากสักหน่อยเพื่อนๆก็ใช้ เคมีใช้สูตร15 15 15 3ตัวนะคะหาได้ง่ายหน่อยแล้วก็ โลละ20กว่าบาทไม่แพงมากนักแต่ว่ากระถางไซส์8นิ้วเนี่ยเพื่อนๆใช้แค่ หยิบมือเล็กๆนะคะ ประมาณสัก10กว่าเม็ดนะคะนับดูดีๆโรยรอบๆขอบนะคะแล้วก็ให้น้ำให้เต็มที่นะคะ เวลาให้น้ำนี่ให้เปิดน้ำใส่ให้เขานองขึ้นมาถึงอย่างนี้เลยนะคะเพื่อเขาจะได้ไหลลงพื้น ให้ทั่วถึงนะคะสำคัญมากๆนะคะถ้าให้ปุ๋ยเคมีจะต้องให้น้ำให้เพียงพอถ้าให้น้ำไม่เพียงพอเพื่อนๆมันจะเค็มนะคะจะมีปัญหาแล้วก็จะเฉาตายในที่สุดนะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ระวังนิดนึงนะคะ นอกนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยค่ะ นู่นแหละพอถึง แล้งหน้าแล้งมานู่นแหละค่ะ พวกเราชาวสวนปลูกผักสวนครัวทั้งหลายถึงจะเริ่มจะมีปัญหานะคะ แต่ถ้าหน้าเนี้ยปลูกประลองฝีมือกันไปเลย สนุกสนานเลยเซลฟี่นะคะ ใครก็ปลูกได้งามนะคะ เพื่อนๆที่มีปัญหา มีข้อคิดเห็นอะไรก็ทักทายเข้ามาพูดคุยร่วมแชร์ประสบการณ์ร่วมกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เผื่อใครคิดอะไรไม่เหมือนกันมีสูตรอะไรก็คอมเมนต์ฝากเผื่อให้เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาร่วมอ่านร่วมแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะ แล้วใครที่มีปัญหาอยากจะถามอะไรอิ๋วนะ ทักไลน์เข้ามาถามก็ได้นะคะ ในเฟซก็มีนะคะ หรือถามในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ อิ๋วยินดี แลกเปลี่ยนประสบการณ์พูดคุยกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ